สวัสดีค่ะ Am pig farm ฟาร์มหมูอารมณ์ดีนะคะ ช่องของเราจะนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยนะคะ เพิ่มเติมก็อาจจะมี ทำแยก อี พี เกี่ยวกับการปลูกผักไปบ้างนะคะ ในช่วง ระหว่างที่พักคอกนะคะ เป็นการ สร้างรายได้หลายๆทางนะคะ หารายได้เสริมนะ นะคะ วันนี้นะคะก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยนะคะ อัปเดตนะคะ พระนี้นะคะ ราคา นะคะ หมูหน้าฟาร์มหมูชีวิต หมูมีชีวิตนะคะ มีแนวโน้มจะปรับลงอีกนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ข่าวดีนะคะ ราคาหมูขุน ลูกหมูนะคะ ราคาลูกหมู จะปรับตัวลดลงนะคะ แต่ก็มีข่าวร้ายนะคะ ราคาอาหารจากที่แพงอยู่เป็นทุนเดิมแล้ว แจ้งปรับขึ้นราคาอีกแล้วนะคะ ทุกคนประมาณ ห้าถึงหก บาท ต่อสูตรนะนะคะ ต่อกระสอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือปรับขึ้นแน่นอนนะคะ เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูก็ต้องแบกแบกรับต้นทุนต่อไปนะคะ วันนี้สาระดีๆของเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ หน้าร้อนนะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย หมูขุนนะคะ ก็จะมี โรค หลายโรคนะคะ มี โรคเข้ามาให้กังวลเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ แต่สำหรับลูกหมูนะคะ ลูกหมูขุนช่วงหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเดือนแรกนะคะ หนึ่งเดือน เดือนกว่าๆเนี่ย จะ <coughs> เป็นผลดีต่อลูกหมูนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ชอบอากาศเย็น เขาชอบอากาศ เขาจะอยู่ได้กับอากาศร้อนมากกว่านะคะ แต่ถ้าร้อนมาก ก็น่าจะไม่โอเคนะคะ แต่ว่าแต่ เขาบอกว่าอากาศร้อนเป็นผลดีต่อลูกหมูนะคะ แต่ก็ให้เฝ้าระวังนะคะ อาจจะ มี เจอโรคท้องเสียจากเชื้ออีโคไลนะคะ เนื่องจากอากาศอาจจะร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ อาการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงของอากาศกระทันหัน ก็ทำให้ เป็นโรคท้องเสียจากอีโคไลก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับลูกหมูตัวเล็กนะคะ ส่วนหมูขุน รุ่น สอง เดือนขึ้นไปเนี่ยค่ะ เริ่มตัวใหญ่แล้วนะคะ สอง เดือนครึ่งขึ้นไปนะ สอง เดือน สอง เดือนครึ่ง สาม เดือนเนี่ยนะคะ อ่า จะเริ่มมีผลกระทบต่อ เอ่อ จะได้รับผลกระทบนะคะ อากาศร้อนเขาจะไม่ค่อยกินอาหารนะทุกคน ทำไมเขาถึงไม่กินอาหารก็สืบเนื่องมาจาก เขาเกิดความเครียดจากสภาวะอากาศร้อน ร้อนมากๆนั่นเองนะคะ อ่า พอร้อนมากๆ เริ่มเครียดก็เริ่มเบื่ออาหาร จะไม่ค่อยกินอาหารนะคะ ทีนี้พอเขาไม่กินอาหารเนี่ยก็จะส่งผลให้เขาโตช้านะคะ ไม่ทัน อ่า อาจจะไม่ทันตามเป้าหมายระยะเวลาที่เรากำหนดนะคะ อาจจะได้ราคาไม่ตรงตามที่เราคาดหวังนะ อย่างเช่นเราอยากให้ ออกช่วงเมษาช่วงนี้จะได้ราคาดีนะ อาจจะได้ราคาดีนะคะ อ่า ทีนี้ช่วงหน้าร้อนเนี่ย พอเขาโตช้าก็ไม่เป็นไปตามเป้านั่นเองนะคะ อ่า วิธีแก้ไขก็คือ ก็คือพยายามรักษาดูแลความสะอาดในคอก อย่าให้เขาเจ็บป่วยนะ เพราะว่ายิ่งเครียดอยู่แล้วจะยิ่งมีอาการเจ็บป่วยก็จะ อ่า ชะงักการเจริญเติบโต ชะลอ อ่า การเติบโตออกไปอีกนะคะ แล้วก็ หมั่นอาบน้ำให้เขานะคะ ช่วง สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะคะ ช่วงอากาศร้อนๆนะคะ ให้มาฉีดน้ำให้เขานะคะ อาบน้ำให้เขา เขาจะได้คลายร้อนนะคะ แล้วก็ถ้ามีส้วมหมูก็เปิดน้ำให้เต็มไว้เลยนะคะ ให้เขาได้เล่นน้ำ ก็จะ อ่า เป็นวิธีคลายเครียดให้เขาได้ ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็วิธีการให้อาหารก็ อ่า ปรับเปลี่ยนเวลานิดนึงนะคะ ช่วงเช้าก็มาให้เขาเร็วหน่อยนะ ในช่วงเช้าเขาก็จะกินอาหาร แต่สายๆหน่อยเขาก็จะเริ่ม เริ่มนอน เริ่มเล่นน้ำและอากาศมันร้อนนะคะ แล้วก็ พอมื้อต่อไปแล้วก็ยืด ยืดระยะเวลาให้ยาวหน่อยให้เขาหิวนิดนึงค่อยเอาไปให้นะ เขาจะได้กินเยอะนะ จะได้กระตุ้น กระตุ้นให้เขาหิวแล้วเขาจะได้เพิ่มการกินได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ เอ่อ นั่นก็เป็นเทคนิคในการดูแล เบื้องต้นนะคะ ในการ อ่า จัดการนะคะ สำหรับหมู อาจจะ เบื่ออาหารในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็ ก็ลองไป อ่า ทำดูนะคะว่า ว่าได้ผลยังไงก็ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ค่ะ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการรับชม อย่าลืมถ้าถูกใจกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าไม่อยากพลาด การอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องลงอัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ